ก็เมื่อวานนี้อย่างที่บอกไปนะครับทุกผู้ชมครับ ก็มาเกาหลีทั้งที ทาง น้องๆเขาก็นัดหมายนะครับ คือบางคนต้องแยกย้ายไปทำงานสำหรับสมาชิกวง Super Junior
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าได้ไปเจออยู่สี่สาห้าคน ได้มีโอกาสพูดคุยกัน
อืม
แต่มีอยู่คนหนึ่งผมก็ไม่เคยเจอนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาไปเกณฑ์ทหาร อีทึก
อ๋อค่ะ
อีทึก เป็น leader ของ เอส เจ Super Junior ก็เลยมีโอกาสทักทายพูดคุยกัน วันนี้ก็จะเอามาฝากแฟนๆนะครับท่านผู้ชมสำหรับท่านที่ถามมาว่าเอ๊ะมาเกาหลีจะมาเจอใครอะไรหรือไม่ รวมถึงเมื่อคืนนี้ ต้องขอบคุณน้องชายอีกคนหนึ่งนะ
คุณซีวอน
ถูกต้อง คือเดิมเนี่ยนัดกันวันศุกร์นัดกินข้าวกัน
มาดักรอพบนะคะ ค่ะ
ปรากฏว่าซีวอนเมื่อวานนี้จะไปทำงานต่อที่อีกเมืองหนึ่ง อุตส่าห์มารออยู่ที่จุดที่ผมนัด Super Junior อีกสี่คน เพื่อจะมาดักพบซะก่อน
เป็นเซอร์ไพรส์เลย
แล้วก็เดี๋ยวจะไปเจอกันวันศุกร์นี้
ค่ะ
นะฮะ Choi Siwon ท่านผู้ชมคงรู้จักนะครับสำหรับท่านที่เป็นแฟนของอ่า Super Junior แอบกระซิบบอกเรื่องได้ไหม
ได้ค่ะ บอกเลย
ก็อย่างที่ว่าฮะ น้องไบร์ทไม่เห็นเหรอ
อ๋อ คิมอูบิน น้องไว้จำได้
คือ ผมไม่รู้ว่าที่โซลรถจะติดขนาดนี้ เพราะผมไปอยู่อีกจุดหนึ่ง
ที่โซลรถติดค่ะ รถติด
อูบินมารอเกือบสองชั่วโมง
โอ้โห
แล้วความจริงเขามีงานรออยู่คือต้องไปถ่ายละครต่อ
ค่ะ
ผู้ชายนั่งรออยู่ โอ้และได้มีโอกาสเจอพบปะกับน้องชายอีกคนหนึ่งนี่คุยเล็กน้อย คิมอูบินนะฮะหลายท่านคงรู้จัก เพราะฉะนั้นวันนี้ครอบครัวบันเทิง